การสร้างความคลุมเครือให้อีกฝ่ายหาคำตอบครับอะไรก็ตามแต่ที่สมองยังรู้ไม่หมด จะพยายามหาคำตอบเพราะงั้นเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามนะครับมีความคลุมเครือในบางอย่าง เพื่อให้สมองของอีกฝ่ายหาคำตอบถ้าในความสัมพันธ์ครับอีกฝ่ายหาคำตอบตลอดเวลา คุณก็จะยังคงเป็นเป้าหมายที่เขาอยากได้ แต่ถ้าในความสัมพันธ์อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่าจะต้องหาคำตอบ คุณก็จะกลายเป็น คนที่เขารู้สึกว่าน่าเบื่อครับ และเมื่อเขารู้สึกเบื่อมันจะมีอาการดังต่อไปนี้ครับคือ1ครับเขาจะเริ่มตอบน้อยครับ2ครับเขาจะเริ่มห่างเหินครับ3เขาจะไม่หึงครับ4นะครับเขาจะไม่หวงครับ5ครับเขาจะค่อยๆ หายไปครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ สาเหตุมันเกิดจากการที่ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณให้คนเห็นชีวิตของคุณทั้งหมด360องศาจะกลายเป็นว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปไหนแล้วในชีวิตนี้ เพราะเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของตายจะเท่ากับสิ่งที่ไร้ค่า เพราะฉะนั้นครับกลับมาครับย้อนกลับไปวันที่เนี่ยเขาวิ่งไล่ตามคุณนะครับเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังเกิดความคลุมเครือเพราะวันนั้นคุณยังไม่ร้องขอสถานะคุณไม่ขอให้เขาโพสต์รูปคู่คุณไม่ขอให้เขาขึ้นสถานะเพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันคลุมเครือครับ สมองเลยพยายามหาคำตอบและ พยายามเรียนรู้ชีวิตของคุณทั้งหมด เพราะชีวิตของคุณมันยังน่าค้นหาครับ แต่เมื่อเขาได้เรียนรู้ชีวิตของเราทั้งหมดนะครับกลายเป็นว่าเขาไม่สนใจและเลิกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้โดยที่คุณไม่รู้สาเหตุ มันมี3เคล็ดลับในการสร้างความน่าค้นหาให้กับตัวเอง1ครับ รักษาความเป็นส่วนตัวบางอย่างเอาไว้ อย่าเปิดเผยหมดครับรหัสโซเชียลต่างๆนะครับการปลดล็อกหน้าจออะไรต่างๆพวกนี้ ในบางอย่างที่มันไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ รักษาพื้นที่ส่วนตัวเอาไว้ อย่าให้เขาเห็นทั้งหมดหน้าบ้านหลังบ้านในหับในห้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้อะไรก็ตามแต่รักษาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเอาไว้2ครับจงเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่ยังคงชัดเจน คือพูดง่ายๆฉันคบกับคุณเนี่ยแต่ฉันก็มีเป้าหมายในชีวิตของฉันบางอย่างฉันต้องการเป็นสาวพันปีนะครับผมต้องการมีหุ่นมีกล้ามมีซิกแพคผมต้องการเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงในสังคมในวงการหน้าที่การงานของผมเป้าหมายของคุณคืออะไรอะ บอกกับเขาให้ชัดและไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ยังคงจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย สิ่งนี้เป็นเสน่ห์มากที่สุด3ครับอันนี้สำคัญมากเลยแล้วพลาดกันสุดๆคือคนที่ว่างกับเขาตลอดเวลา เพราะเนี่ย ไม่ว่างสำหรับเขาตลอดเวลาคำนี้คุณต้องแคปไว้เลยนะครับเรื่องนี้อย่าว่างสำหรับเขาตลอดเวลาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณว่างกับเขาตลอดเวลา มันไร้ค่าครับมันจะมี 48 วิธีสร้างความน่าค้นหาให้แฟนต้องไล่ล่าคุณ ไม่ใช่คุณไล่ล่าเขานะครับ ให้เขาต้องไล่ล่าคุณครับ ใครรับสิทธิ์อันเนี้ยบอกได้เลย อันเนี้ยเป็นข้อมูลในไลฟ์เนี้ยอันเนี้ยแพงสุด ใครรับสิทธิ์นะครับ พิมพ์รหัสว่าครูคมช่วยครับ บอทจะส่งให้คุณในแชท 48 วิธีเนี้ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปทำหรือไม่ทำนะ มันขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวของคุณสำคัญกับคุณขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ที่คุณคบกันมาเนี่ย สำคัญกับคุณขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณลงหลักปักฐานกับคู่ชีวิตของคุณคนนี้เนี่ยสำคัญกับคุณขนาดไหน นะครับ เอาให้ทันครับ 48 วิธีสร้างความน่าค้นหาให้แฟนไล่ล่า เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ 40,000 ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือ0 บาท ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ